ติดตามเรื่องต่อไปนะครับทางด้านของมทรธัญบุรีเนี่ยก็มีการเปิดหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิทยาการข้อมูลและสารสนเทศนะครับก็ถือว่านับเป็นที่แรกของประเทศไทยนะครับที่เปิดหลักสูตรนี้ขึ้น หลายคนก็สงสัยว่าหลักสูตรนี้เนี่ยเรียนอะไรและก็จบมาจะทำอะไร วันนี้จะพูดคุยกับทางด้านของประธานหลักสูตร ก็คือดรนครินทร์ปิ่นปฐมรัตน์ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วครับ สวัสดีครับดรครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณดรมาณที่เกียรติกับข่าวเช้าของเราในเช้าวันนี้ครับดรครับช่วยบอกถึงที่มาที่ไปของการเปิดหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิทยาการข้อมูลและสารสนเทศของมทรธัญบุรีสักเล็กน้อยนะครับ
ครับผมประเทศชาติเราติดกับดักของ Middle Income Trap มาอยู่ระยะใหญ่ๆแล้วนะครับ
ครับ
นโยบายรัฐบาลวันนี้ก็ชัดเจนว่าเราต้องใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า Digital Economy ก็คือเอาระบบ ไอ ที มาใช้ในกระบวนการผลิต เพื่อเพิ่มผลผลิต ลดเวลาแล้วก็เพิ่ม value นะครับ
ครับผม
แล้วก็เอามา ไอ ที มาใช้ในกระบวนการซื้อขายเรียกว่า transaction process เพราะฉะนั้น ในกระบวนการผลิตพวกนี้ครับ เราอาจจะต้องใช้เซ็นเซอร์เข้ามา
ครับ
เซ็นเซอร์พวกนี้มันจะ
อืม
generate ข้อมูลทุกๆนาที ถูกไหมครับ
ครับผม
แล้วก็มันจะมาจากหลายแหล่งเลย อาจจะมาจากโรงงานผลิตแต่ละภาคแต่ละภาค แล้วก็ข้อมูลจะหลากหลายที่เราเรียกเขาว่า Big Data
ครับผม
นะครับ การที่จะวิเคราะห์ข้อมูล Big Data เนี่ยครับ เราต้องใช้คนที่มีลักษณะพิเศษ เรียกว่า Data Science นะครับ ซึ่งหลักสูตรนี้ผมกับทีมงานได้คิดมาประมาณสองปีที่แล้วครับ
ครับ
ตอนที่ผมกลับมาจากประเทศอังกฤษใหม่ๆนะครับ
ครับ
ตอนนั้นผมได้รับนโยบายจากท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
ครับผม
ท่านคณบดีให้คิดหลักสูตรหลักสูตรหนึ่งที่เป็นที่ต้องการของตลาดและเกิดการบูรณาการภายในคณะนะครับ นี่คือแนวความคิดเริ่มต้นของการสร้างหลักสูตรนี้ครับ
ครับผมครับแสดงว่าหลักสูตรนี้เนี่ยก็จะมาตอบสนองต่อนโยบาย digital economy ของรัฐบาลอย่างแน่นอนใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ เพราะว่ารัฐบาลมีหน้าที่สร้าง infrastructure ส่วนมหาวิทยาลัยมีหน้าที่สร้างคนครับ
ครับผมหลักสูตรนี้ฮะมีเนื้อหาวิชามุ่งเน้นไปในเรื่องอะไรบ้างครับดรครับ
หลักสูตรนี้เรามีเป้าหมายเดียวชัดเจนก็คือการสร้างนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลนะครับ
อืมครับผม
ที่ไปวิเคราะห์สังเคราะห์ประมวลผลข้อมูลขนาดใหญ่นะครับ ที่เรียกว่า Big Data
ครับผม
ครับ รายวิชาจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มหลักๆนะครับ เพราะว่าโรดแมพเขาชัดเจนมากเลยว่าคนที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลได้เนี่ยต้องมีองค์ความรู้สามองค์นะครับ
ครับผม
หนึ่งเลยต้องมีความรู้ด้าน business คนจบไอทีไปใหม่ๆเนี่ยนะครับ ไปทำงานในองค์กรช่วงแรกๆจะมองโจทย์ทางธุรกิจไม่ออก พอมองโจทย์ธุรกิจไม่ออกเนี่ย
ครับ
ตั้งโจทย์ไม่ได้ถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องเสริมความรู้ด้าน business เข้าไป ให้ตั้งโจทย์ได้แล้วก็ตั้งสมมติฐานได้
อืม
จากนั้นเราก็ควรมีความรู้ด้าน ไอ ที ครับ ด้านไอที
ครับผม
คือมาดูว่าเราใช้ข้อมูลแบบไหนเพื่อไปตอบสมมติฐานที่เราวางไว้ จะวางระบบ ไอ ที แบบไหน ใช้อัลกอริทึมแบบไหนในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ สุดท้ายเราต้องมีความรู้ด้านสถิตินะครับ สถิติก็คือการเปลี่ยนข้อมูลดิบให้เป็นสารสนเทศ ข้อมูลที่มี meaning เราต้องใช้ความรู้ด้านสถิติ เพราะฉะนั้นรายวิชาจะมุ่งเน้นอยู่สามกลุ่มหลักๆครับผม
ครับผมครับ
ก็คือ Business ไอ ที และก็ Stat ครับผม
ครับผม ทีนี้ฮะถ้าจบไปแล้วจะทำอะไรแล้วก็ความต้องการของตลาดแรงงานทั้งในและก็นอกประเทศเกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลเนี่ยตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับผม ผมขออนุญาตเล่านี้นะครับว่า
ครับ
สื่อยักษ์ใหญ่ในต่างประเทศนะครับ เช่น บี บี ซี News Harvard Business Review หรือแม้แต่สื่อยักษ์ใหญ่ในไทยเองนะครับ ก็พูดไว้ชัดเจนว่านักวิทยาศาสตร์ข้อมูลเนี่ยจะเป็น sexy job หรือว่าเป็น best job ของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
อืมครับ
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ในตลาดแรงงานเนี่ยนะครับ ก็มีองค์กร big name ใหญ่ๆก็ต้องการ Data Scientist เนี่ยครับ แล้วก็เงินเดือนนี่ค่อนข้างสูงนะครับ
ครับผม
ก็ก็คือตลาดแรงงานเนี่ยมีความต้องการแน่นอนยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ตอนดีไซน์หลักสูตรนะครับผมเริ่มต้นจากการทำ survey นะครับ องค์กรเอกชนประมาณหนึ่งร้อยแห่ง แล้วก็
ครับ
ผู้ที่จบการศึกษาไปแล้ว หรือผู้ที่กำลังศึกษาอยู่สนใจเรียนปริญญาโทอีกสี่ร้อยคนเนี่ย
ครับผม
เขามีความสนใจในเรื่องนี้นะครับ
อืม
ใช่ครับ
ครับผมครับนี่ฮะหลักสูตรเนี่ยเห็นว่าจะมีการเปิดรับสมัครตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ฮะแล้วก็ต้องใช้เวลาเรียนตลอดระยะเวลาหลักสูตรเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
หลักสูตรเป็นหลักสูตรสองปีนะครับ เป็นหลักสูตรปริญญาโทก็คือ
ครับ
เรียนเลคเชอร์แล้วก็มีการทำวิจัยครับผม
อืม
เราเปิดรับสมัครแล้วนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนครับผม
ครับผม ครับผมแล้วก็อ่าอนาคตฮะมีแผนหรือว่ามีโครงการไหมฮะที่จะเปิดในระดับปริญญาตรีด้วยนะครับเพื่อเป็นทางเลือกให้กับนักศึกษาอ่านักเรียนนักศึกษาหลายคนนะฮะที่อยากจะเรียนทางด้านนี้ครับ
ผมวันนี้อนาคตที่เราคิดไว้เรายังไม่ได้คิดในระดับปริญญาตรีนะครับ แต่ว่าเรา
อืมครับ
ใน short term เนี่ยนะครับ ในอีกสักสองสามปีเราจะทำเป็น dual degree นะครับร่วมกับ
ครับผม
มหาลัยน่าจะเป็นไม่อังกฤษก็อเมริกานะครับ
ครับผม
ใช่ครับ เพราะว่า เอ่อผมว่าองค์ความรู้จริงๆด้านนี้เนี่ยเราควรจะเอาความรู้จากต่างประเทศเข้ามาด้วยนะครับ เพราะ original จริงมันมาจากอเมริกาและอังกฤษเนี่ยนะครับ
อืม ครับผมครับผม มีการไปดูงานศึกษางานที่ต่างประเทศไหมฮะเกี่ยวกับหลักสูตรนี้นะฮะ
ครับ เอ่อจริงๆผมไปอยู่ประเทศอังกฤษมาสี่ปีนะครับ
ครับ
สี่ปีตอนนั้นเนี่ยเอ่อเขาจะมีการพูดเรื่อง Big Data กันเยอะมากนะครับทุกๆอาทิตย์เราก็จะมาฟังเรื่องนี้เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาเรียนนี่ผมก็ได้ถือว่าเป็นได้เวลาดูงานในตัวนะครับ
ครับ
แล้วก็ในประเทศเองเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับองค์กรรัฐบาลนะครับองค์กรเอกชนใหญ่ๆนะครับซึ่งเราก็เห็นว่าวันนี้เนี่ยข้อมูลมัน big แล้วครับแต่ว่าเรายังไม่มีคนที่จะไปวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลที่ big เหล่านี้ครับผม
ครับผม สุดท้ายฮะอยากให้ทางด้านของดรนครินทร์เนี่ยช่วยแนะนำให้กับนักศึกษาที่มีความสนใจอยากจะเรียนต่อทางด้านนี้สักเล็กน้อยครับ
ครับผมคือคนที่สนใจอยากเรียนต่อด้านนี้นะครับผมขอเรียนอย่างนี้ว่าควรจะมีความรู้สัก
อืม
หนึ่งองค์ก่อนนะครับคุณอาจจะมีความรู้ด้านไอทีคุณมาเติม business แต่ถ้าคุณมีความรู้
ครับผม อาครับ
business คุณอาจจะกลัวว่าเขียนโปรแกรมยังไม่เก่งไม่ต้องห่วงครับเรามีวิชาการปรับพื้นเรามีการเรียนการสอนที่ผมคิดว่าเราสามารถที่จะสร้างอีกสองมุมให้คุณได้ครับผมเพราะฉะนั้น
ครับ
อยากให้พกใจมาครับผมแล้วก็ถ้ามองเห็นว่าเป้าหมายมันอยู่ตรงไหนผมว่าการเดินทางมันไม่ยากนะครับ
ครับผม ครับครับเช้านี้ต้องขอบคุณนะครับท่านดรนครินทร์ปิ่นปฐมรัตน์มากนะครับที่เกียรติกับข่าวเช้าของเราในวันนี้ครับโอกาสหน้าคงจะได้พูดคุยกันอีกครั้งครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับผม